อะไร อันนี้ตัวพ่อส่วนตัวลูกอยู่บ้าน
เออ
นั่นน่ะไว้เฝ้าแก้วอันนี้ไปเฝ้าผู้สาว แล้วมีคนสนใจผสมพันธุ์ยิกจะเป็นผสมว่าบ้านช่างเด็ด
เออ
หมาพิดาน่ะอันนี้ตัวลูกหมาพิดาเลยเด็กไอ้ทึมอ่ะ
ไอ้ทึม
ไอ้ทึมก็อันนี้ตัวลูกไอ้ทึม
ถูกเลย
อ๋อ เร็ว ขอมือมาดิ
อ่ะรัก
ขอมือ
รักรักรัก
อ่ะโอเคเล่นด้วยแล้ว
รัก รัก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 แล้วรัก อ่ะมือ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 
แม่ มิวออกไปเขากำลังขอมือเร็ว
เหรอ มานี่ไง
มิวเร็วมาดิไม่ใช่มิวคุณพิษ
อ่ะ
เออ
มือ
อัน
เร็ว
มือ
นั้น
มือ
เร็วมาอยู่นี่
มือ
ขอมือ
มือ มือ
ขอมือ
มือ
ขอมือข้างนู้นด้วย
ข้างนู้น
ครับ
เออว่ะ
โอ้หล่อเว้ยหล่อเว้ยหล่อเว้ย
หิวรอก่อน
หล่อเว้ยลูกมาเลย
โอ้กินเขาทีละกำลังทีเลยไม่อิ่มแล้วมั้งในเพิ่งให้ไปสองสองกล่องนะเขา
สองกะละมัง